สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูตู้สี่เหลี่ยม4ลิ้นชักครับ เป็นตู้ของช่างน้อยครับ เนี่ยครับเป็นตู้สี่เหลี่ยมตู้โชว์สูงครับ ขนาดความลึกอยู่ที่50ครับ ความกว้างด้านหน้าก็1.10 เมตรครับ ความสูงจากพื้นนะครับ ถึงบนเนี่ยครับ2 เมตรครับ4ชั้นในครับ5ชั้นบน แต่ด้านล่างครับเป็นขาทึบ นะครับแล้วก็มีลิ้นชักซ้อนกันอยู่ทั้งหมด4ตัวครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยงามมากครับฝีมือช่างน้อยครับ หรือจำลองคุ้มร่วมครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับถูกต้องตามกฎหมายขนย้ายได้ทั่วประเทศครับ เป็นตู้ ร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับสั่งทำครับ นะครับสวยงามครับ2บานเปิดครับ4ลิ้นชัก ควักมือจับเรียบร้อยครับ ด้านล่างก็เป็นขาทึบถึงพื้นเลยครับ ลวดลายไม้สักสวยงามมากครับ เข้าปากไม้เนียบเลยครับ นี่ครับ การซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ เพื่อนๆก็ต้องสังเกตครับการเข้าปากไม้บานปิดบานเปิดนะครับ เนี่ยครับถ้าคนมีฝีมือครับฝีมือปาณีตมีความชำนาญครับเขาจะเข้าปากไม้ดี ปรับบานดีครับ บานปิดเปิดไม่มีปัญหาครับลิ้นชักดึงออกสะดวกสบายครับ ดูแค่นี้แหละครับ เฟอร์นิเจอร์ครับถ้าฝีมือปาณีตครับเข้าปากไม้จะไม่มีเคิร์มกันเลยครับสวยงามมากครับนี่ครับช่างน้อยครับเดินไปเดินมานี่แหละครับ คนที่ ฝีมือปาณีตก็จะทำช้านิดหนึ่งครับคนที่เร็วๆก็ ที่ดีๆก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะสู้คนที่ ช้าและ ฝีมือปาณีตอ่ะคนต้องช้าต้องใจต้องเย็นด้วยครับใจร้อนก็ งานออกมาไม่สวยครับ เฟอร์นิเจอร์จะสวยต้องดูที่ฝีมือครับแล้วก็ไม้ ประกอบกับไม้ด้วยครับ การเข้าปากไม้ปรับบานต่างๆครับ สอบถามได้ครับเพื่อนๆราคาครับแต่ขอตอบในข้อความนะครับ ไม่มีดราม่านะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ตอบหน้าโพสต์ <laughs> ก็บอกแล้วครับว่าเราขายตู้ดิบนะครับยังไม่สำเร็จเลยครับบอกไปก็ยังใช้ไม่ได้ครับเพราะตู้ยังไม่ใส่อุปกรณ์ยังไม่ได้ทาสีครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ราคาค่าสีกับค่าอุปกรณ์เราก็ไม่รู้เนาะแม่ค้าเขาซื้อเราไปเขาไปขายเขาก็ไม่ได้บอกเราว่าราคาเท่าไหร่ครับ เขาก็ปิดเป็นความลับเหมือนกันครับ เราก็ต้องสังเกตเอาครับแล้วก็ ประมาณการให้เพื่อนๆนะครับแต่ก็ใกล้เคียงครับ อาจจะผิดบ้าง นิดหน่อยครับ ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ